นี่คุณผู้ชมรู้จักหรือเปล่าครับนกอะไรที่เห็นอยู่นี้คือนกเป็ดน้ำพม่าครับเป็นหนึ่งในนกอพยพหนีหนาวที่หาได้ยากพบได้กลางทุ่งนาที่บ้านใหม่ร่องแกลบอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน สาเหตุที่มีนกอพยพกลางทุ่งนาเป็นจำนวนมากแบบนี้ชาวบ้านก็บอกว่าจริงๆมันก็มาจากความอุดมสมบูรณ์แล้วก็การลดการใช้สารเคมีในการทำนาครับ
ก็ทาง คณะอบทนี้ก็จะได้ปรึกษาหารือกันในส่วนที่จะอนุรักษ์ ตัวนี้ไว้นะครับซึ่งเป็นนกที่หายากอยากจะทำให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับก็จะได้ประสานงานกันต่อเชื่อมต่อกับ4 อปทว่าเราจะ บูรณาการร่วมกันได้ยังไงในส่วนของการที่จะลงอนุรักษ์ในสิ่งตัวนี้ไว้แล้วก็จะทำให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาชมแล้วก็ได้มานักที่คนที่ชื่นชอบตัวนกนะครับจะได้ มาเที่ยวชมกันได้
ส่วนที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี้คือความพยายามของชาวบ้านนักดูนกแล้วก็ทางสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 16 นะครับร่วมกันติดป้ายรณรงค์ไม่ให้มีการดักหรือล่านกโดยเฉพาะการดักตะข่ายแบบนี้ครับคุณผู้ชมเห็นภาพก็น่าจะสะท้อนได้ชัดเจนเพราะว่ามันเป็นสาเหตุสำคัญที่อาจจะทำให้นกหายากสูญพันธุ์ได้เลยนะครับโดยจะเน้นการสร้างความรับรู้แล้วก็เตรียมผลักดันให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวดูนกสำคัญสร้างรายได้กลับมาสู่ชุมชนครับ
อย่างปีนี้เนี่ยจุดนี้เรามาเจอก็คือมี นกกระเรียนพันธุ์ยุโรปซึ่ง หลายปีจะมาเมืองไทยสักทีหนึ่งนะฮะแล้วก็ปีนี้มาถึง2ตัวที่นี่เลยทั้งประเทศมีที่นี่ที่เดียวฮะมาเจอที่นี่2ตัวมีนกปากงอนซึ่งเป็นนกหายากมากมา12ตัวนกเป็ดพม่านะฮะซึ่งก็ที่ผมพูดมาเนี่ยเป็นสัตว์ป่าซึ่ง เรียกว่าพบน้อยมากครับแล้วก็เป็นสัตว์ป่าหลายชนิดก็เป็นสัตว์ป่าใกล้สูญพันธุ์นะครับมีสารภาพใกล้สูญพันธุ์พวกเหยี่ยวหลายชนิดเป็นอย่างนั้นนะฮะ ก็มันแสดงสะท้อนถึงความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่นี้มากเลยครับว่ามีอาหารการกินอุดมสมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำนะครับมีกุ้งหอยปูปลามากมาย
ครับเดี๋ยวเราว่าเราจะไปทำแบบ ป้ายประชาสัมพันธ์ป้ายสื่อความหมาย อยากจะทำมาติดอยู่ในชุมชนว่ารถชนิดนี้เป็นอะไรในชุมชนของท่านมีอะไรบ้างต่างๆเท่าที่เรามารับรู้แล้วเราก็จะประสานข้อมูลจากหมอมอง นะครับ เพื่อว่าเราก็จะได้ไปทำเป็นสื่อความหมายตรงนี้ จะได้ประโยชน์
ถ้าย้อนกลับไป 2 ปีที่แล้วครับบริเวณทุ่งนาในพื้นที่อำเภอเมืองลำพูนเนี่ยมีการรณรงค์ให้ชาวบ้านมาช่วยกันอนุรักษ์นกโดยชมรมอนุรักษ์นกแล้วก็ธรรมชาติล้านนาปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเป็นแหล่งดูนกอพยพที่สำคัญครับมีคนที่สนใจมีนักดูนกเข้ามาดูนกกันเป็นจำนวนมากเพราะว่ามีนกหายากที่พบได้หลายชนิดอย่างเช่นนกกระเรียนยุโรปนกอินทรีหางขาว นกอินทรีเล็กนกอินทรีปลีกลายโดยรวมเนี่ยพบนกประจำถิ่นแล้วก็นกอพยพมากกว่า 70 ชนิดเลยนะครับช่วงที่สามารถดูนกได้นี่ครับยังอยู่ในช่วงนี้ด้วยนะครับตั้งแต่ตุลาคมจนถึงมีนาคมของทุกปีครับ